สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แม่สวยนะคะ ไทยนิยมคามสวยค่ะ อ่า ช่อง YouTube ของคุณแม่ไทยนิยมคามสวยแม่สวยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด อ่า ทักไลน์แม่โดยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ทักไลน์แม่โดยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ก็จะขึ้นว่าไทยนิยมคามสวยนะคะ มีผู้หญิงใส่กระโปรงชุดขาวๆยืนอยู่เป็นลายตัวนี้นะคะ อ่า วันนี้เนาะ เราก่อนที่เราจะ ไปต่อจัดของส่งให้ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ก็จะมีเรื่องเล่าเช้านี้ สั้นๆเนาะ เมื่อเช้าคุณแม่ก็เคลียร์งานหลายอย่างนะคะ ก็เลย ได้ได้ได้เข้าไปในตลาด เข้าไปในตลาดสมเกียรติเนาะ ก็ได้ไป เออเรา ไม่ได้กินปลาแดกมานาน ไม่ได้กินข้าวมานาน เมื่อวานคุณแม่ไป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 ริมหนองหานใช่ไหมคะ คุณแม่ได้ซื้อผักบุ้งมา อ่า มัดละห้าบาท ยี่สิบบาท คุณนมคุณยายมาสี่มัด ยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยค่ะ เพราะยังเก็บไว้อยู่นะคะ ใส่ไว้ในตู้เย็นอยู่นะคะ วันนี้เดินไปตลาดบอกเดินไปตลาด ลองเข้าไปดูบรรยากาศตลาดสมเกียรติตลาดเช้าที่มันคึกคักด้วย มันเป็นยังไง แล้วก็ไปซื้อดอกไม้นะคะ วันนี้ วันนี้วันพระนะคะ แม่สวยขอให้ เอฟ ซี ที่ที่สายบุญสุดที่รักนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ มีแต่ความสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ แคล้วคลาดโควิดนะคะ ลูกหลานนะคะ คนที่เรารักแคล้วคลาดโควิดทั้งหมดเลยนะคะ คุณแม่สวยก็เดินไปซื้อดอกไม้นะคะ ซื้อมาเยอะเลยนะคะ ทั้งมะลินะคะ คุณแม่สวยจะไหว้หลายที่นะคะ เนี่ยมะลิก็ซื้อมา ซื้อมาแล้วนะคะสิบพวงนะคะ ซื้อมะลิมาหอมหอมนะคะ บุญมาฝากนะคะ สิบพวงนะคะมะลิสิบพวง ถ้าเราซื้อเยอะเราจะได้ในราคาส่ง เราซื้ออะไรก็ช่างนะคะเช่นคุณแม่ขายเสื้อนะคะ ตัวเดียวสองร้อยสองตัวสามร้อยอย่างนี้ค่ะเหมือนซื้อดอกพวงมะลินี่เลยนะคะ หอมมากนะคะ อยู่ไกลๆเนี่ยมันจะบาปใช่ไหมคะ อ่าคุณแม่ซื้อสิบพวงสิบพวงนี่สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ น่าสงสารนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ขายของถูกกันนะคะ อันนี้สิบพวงนะคะสิบพวงสี่สิบบาท เดี๋ยวนี้ขายของถูกกันนะคะ ไม่ขายของแพงนะคะ เพราะว่า เอาเอาเอามะลิไปเก็บแล้วนะคะ มันอยู่ใกล้ๆดังแล้วเราจะบาป เอามะลิไปห้อยไว้ อ่า แล้วคุณแม่ก็จะ หลังจากคุณแม่เมาส์มอยตอนเช้าเสร็จ คุณแม่ก็จะขอเวลากินข้าวนะคะ นิดนึงทำไมคุณแม่ถึงบอกว่า ช่วงนี้มันโควิด เฟสสามหรือโควิดและรอบสามเนี่ยนะ ทำให้ผู้คนเดือดร้อนเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องช่วยกันและกันคำว่าช่วยกันและกันของคุณแม่ก็คือ ขายสินค้าในราคาถูก เพราะว่าทุกคนเดือดร้อนไปหมดเลยนะคะ ถ้าเราขายสินค้าในราคาแพงเนี่ย เราก็จะ เหมือนกับว่า ไม่ได้ช่วยนะไม่ได้ช่วยคนที่เรารักนะคะ ถ้าเราขายสินค้าในราคาที่ถูกเนี่ย เราได้ช่วยคนที่เรารักคนที่รักเรา F เรามาก็รักเราด้วยนะคะ ถึงไม่ F สินค้าให้เรา จริงๆ เอฟ ซี ที่ที่ F สินค้าให้ ท่านน่ะอยากเมตตา ท่านอยากเมตตาท่านอยากช่วยนะคะ ท่านก็ช่วย F มา เพราะฉะนั้น ตั้งจิตแล้วค่ะ ไม่ขายแพงค่ะ ไม่ขายแพงแน่นอนช่วงโควิดนะคะ ย้ำนะคะ ช่วงโควิดไม่ขายแพง แต่ถึงไม่ใช่ช่วงโควิดแม่สวยก็ไม่เคยขายแพงนะคะ ราคาที่แม่ขายนี่แม่ขายแบบนี้มาตั้งแต่เปิดร้านละ ไม่ว่าจะเป็นโปโลนะคะสองร้อยห้าสิบบาท เสื้อยืดตัวละสองร้อยเท่านี้ค่ะ ค่าส่งห้าสิบบาทก็แม่ขายแบบนี้มาสามสิบสี่สิบปี ไม่ใช่ว่าแม่เออเอามาขายตัดราคาคนนะคะ ไม่ใช่ แถวถนนผ้าคามเขาก็ขายกันแบบนี้ เสื้อเสื้อยืดสองร้อยเสื้อโปโลสองร้อยห้าสิบ เสื้อเชิ้ตตัวละสี่ร้อย คุณแม่ยังไม่เอาเคยเอาเสื้อเชิ้ตมาไลฟ์เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาเสื้อเชิ้ตผู้ชายมาไลฟ์ใส่หล่อมากตัวละสี่ร้อยบาท ช่วงโควิดนะคะ แล้วก็อันนี้เคลียร์ให้ฟังเนาะว่า เราไม่ได้ขายของต่ำกว่าที่เราเคยขาย เราขายของตามปกติที่เราเคยขายนะคะ แต่จะเป็นช่วงไลฟ์สดนะคุณแม่จะมีช่วงนาทีทองบ้างนะคะ ช่วงนาทีทองบ้างกับสมนาคุณ เอฟ ซี ที่อยู่กับเรานะคะ คุณแม่ก็แบบ คุณแม่รู้ว่า เอฟ ซี เนี่ย รักเราจริงๆ ถึงอยู่กับเราจนจบนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะไม่ง่วงนอน แต่ เอฟ ซี ก็สู้สู้ด้วยกัน สู้ด้วยกันทั้งทั้งสองท่านเลย สู้ด้วยกันทั้งทั้ง เอฟ ซี ทั้งคุณแม่เลย คุณแม่มองเห็น เอฟ ซี ยังอยู่คุณแม่ก็สู้นะคะ ไม่เหนื่อยเลย ได้กำลังใจ วันนี้แม่สวยกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจแม่สวยนะคะ วันนี้ไม่ว่าโควิดจะเกิดขึ้น หรืออะไรจะเกิดขึ้น คุณแม่ก็ไม่ลืมพระคุณนะคะ เอฟ ซี สายบุญนะคะ วันนี้เราต่อคุณแม่ก็ได้เดินเข้าตลาดนะคะ ตลาดแต่ละคนก็ ขายสินค้าถูกกันนะคะ เช่นดอกไม้ก็ขายถูก คุณแม่ซื้อดอกดาว